ไปเก็บมะละกอกันค่ะ
Wow.
เสียดายจัง น้องมดมาเจาะแล้วไปปอกกินกันค่ะ
Wow!
อืม หวานกรอบมากๆเลยค่ะ ไปกินกัน